สวัสดีค่ะ พอดีมิ้นมาเพิ่งมาถึงต่างจังหวัดนะคะ มิ้นก็แบบเอาน้ำพริกมาราดข้าวเลยนะคะ นี่เราจะกินข้าวกับมือนะคะ ตอนนี้มิ้นอยู่จังหวัดตากนะคะ เป็นบ้านของแฟนนะคะ นี่ค่ะ มากินข้าวกัน มีข้าวโพดข้าวโพดอ่อนต้มแล้วก็มีน้ำพริก
หันหน้าไปตะวันตกนั่นก็ได้เหมือนกันเนี่ย
แม่แฟนทำให้นะคะ แล้วก็มี ต้มเห็ดละโงก อร่อยมาก ชิมมาแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวล้างมือก่อน หายางมัดผมไม่เจอนะคะทุกคน ขอกินเลย ไม่ไม่รีรอ จะบอกคนที่นี่เขากินข้าวแข็งมากเลยอะ เดี๋ยวมินต้องปรับ <laughs> ต้องมาแบบว่าปรับใหม่
ตัวล่างมันมีตัว
นี่ อืม
หมุนว่าหมุนขึ้นไปอ่ะหมุนหมุนไปนี้
อืม
เห็นหัวน้อยแล้ว เออเออน่ะ
อืม น้ำพริกอร่อยมาก แม่ไปเขาทำน้ำพริกขายนะคะ อร่อย
เอาละ
อืม
ไปนั่นไปนั่น เออ
หาจานใหญ่ก็ไม่มีนะคะบ้านเขา ไม่มีน้ำพริกกับข้าวมิ้นก็กินข้าวได้แล้วทุกคน มิ้นชอบกินน้ำพริกมากนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกน้ำพริกอ่าน้ำพริกภาคเหนือ
อันมันหลวงนะ
อืม เห็ดละโงก อืม วันนี้วันที่สามสิบนะคะที่ถ่ายคลิปแต่ไม่ได้ลงวันที่สามสิบนะคะทุกคน คือคลิปของมิ้นมันจะมิ้นจะรันคลิปเก่าไปก่อน หวานมาก บ้านติดถนน บ้านติดถนนนะคะ เสียงดังมาก
ก็มัดติดกับเลย ฮะ มัดติดน็อต แล้วก็มัดติดไอ้ตัวบิดอ่ะ
อืม อืม
ตรงนี้ ง่ายกว่า
อืม
น็อตโต๊ะเสร็จเนี่ย เห็นป่ะ เออ
ข้าวแข็งอะ
ได้ต่อแย่
แต่ก็อร่อย
ริมมันน่ะ
ดีนะน้ำพริกอร่อย
แย่ริมล่าง เออแย่ข้างนอกก็ได้
อืม
เออ
เป็นน้ำพริกอ่องฝีมือแม่นะคะถ้าเกิดเป็นน้ำพริกอ่องเหนือแท้ๆเนี่ยมันจะหวาน อืมไม่หวาน อร่อย
ฮะ
อืม บางทีก็จะได้ยินเสียงรถอีแตนนะคะ
ได้
ขับรถมา จากกรุงเทพหกชั่วโมง
มันจะมันจะไหม้
มาถึงจังหวัดตาก บ้านแฟนมันอยู่ใกล้ๆเขื่อนนะคะ เขื่อนภูมิพล
มันไม่ย้อนน้อยมัน ยาวไปไหม รัดนั่นก็ได้
มือแดงมาก
เออเนี่ยเออนี่ไหนอ่ะ เป็นทุกข์เลย มาเถอะ
ไม่มีผักมามีแค่นี้ ผักน้อย แล้วมะเขือเปราะก็ฟินแล้ว อืม มะเขือพวง
ด้านเนี้ย
ตอนเย็นไม่กินข้าว กินแค่นี้ เดี๋ยวจะไปเก็บขนุนอ่อนมากินพรุ่งนี้ ขนุนอ่อนจิ้มน้ำพริก อืม งู อร่อย
ไปมา ทำให้แน่นแล้ว ไม่ใช่ ไม่ไหนครับ
ถ้าข้าวนิ่มนะจะอร่อยมาก น้ำพริกนี้มือเลอะมากเลย
กินกินเลย
เดี๋ยวผมโมไซค์มา
เห็ดละโงกก็อร่อยมาก
ที่อันเนี้ยมันจะแดงแบบนี้แหละ แต่ โคตรยังไงมันก็ไม่แดงโคตร
ต้องแกะ ต้องแกะมาซ่อมใหม่ อ่ะเอาแล้ว
คนกำลังซ่อมหลังคา
ทำไมอ่ะ
รับมา อันนี้เราสองอัน เอาเอาเอา เอาเหล็กมาให้หน่อย จับก็เหล็กได้สองอัน
แค่นี้พอ
อืม
เผ็ดมาก อร่อย
เอาไหม
อืม เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวก็ตีกันเดี๋ยวก็รักกันว่า
โอเคค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยว เอาคลิปมาฝากอีกเรื่อยๆนะคะตอนนี้มันอยู่จังหวัดตากนะคะเราก็จะกินอาหารแบบตากๆนะคะโอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ